กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน มาณที่นี้ด้วยครับ วันนี้รายการ The Water Play เจอกันอีกเช่นเคยครับ ครับวันนี้เรามาอยู่สถานที่ที่นี่ครับ ซึ่งเป็นบ้านเองฮะบ้านใครไม่รู้ครับ <laughs> นี้เรามากับพี่อาร์ตบินโบบินเบาๆเอ๊ะมีกับเขาก็เป็นด้วยร่วมรายการเราวันนี้ครับ มาแค่สองคนนะสองคนนี้บทเป็นเองครับ ก็อนุโมอนุโมสาธุได้ครับวันนี้วันเกิดผมครับทำอะไรดีอ่ะมันไม่มีการเลี้ยงลงเลี้ยงเหล้าไม่มีครับ วันนี้เรา งดเหล้าเข้าพรรษาครับเอ้ยออกพรรษาแล้วนี่หว่าลืมไปก็นะ วันนี้เราจะเล่นเพลงอ่า มาฟังแล้วกันนะ สำหรับวันเกิดผมวันนี้ก็เอาให้เต็มที่นิดนึงนะ คำว่าฮัก เกิดขึ้นที่ใด เกิดกับใคร มันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาล เวลา ว่าสิผ่านมาจนปานใด ในหัวใจบ่เคยล่างลา ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสองจากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยังคง อยู่ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งย้อนหาคนหู สิเคียงข้างให้ได้หูหัวใจคนเดิม บ่มีอิหยังมาพังทลายความหักสองลงได้มันดินสลายยัง คงคือจังตอนเลิก ฮักที่แลกด้วยแหกคดฟ้าจึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดยาก ใน วันนี้เจอกันแล้วยังบ่แคล้วจึงต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นหยังคือบ่ สมใจ ห้องทาย พันปีที่อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไหร่ ขอเพียงแค่ จะทำจังได้ชาติไหนก็รอเธอ บ่มีอิหยังมาพังทลายความทางเขาสองลงได้แม่นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเลิก หักที่แรงด้วยแหกกดฟ้าจึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวที่เข้ามาเสริมบอกเคยคิดยาก
ร้อยนะตอบทุกกล่องเลย
ในวันนี้เราเจอกันแล้วยังบอกแค่จึงต้องจากลาคนที่เฮาตามหาเป็นหยังคือบอก สนใจ ที่ต้องการกี่พันปีที่อยู่ตรงนี้นานเท่าไหร่ ขอเพียงแค่ จะได้ชาติไหนก็รอเธอ ทางเรา ครับก็จบไปแล้วครับกับเพลงคู่ครองครับของก้องห้วยไร่ วันนี้ครับรายการ The Water Play สำหรับผมภูเสือแล้วก็พี่อาร์ต บินโบบินเบาๆเอ๊ะมีเขาก็เป็นด้วยลาไปก่อนสวัสดีนะครับบ๊ายบาย
ไปเริ่ม